สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำของคืนวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ ช่วงค่ำของคืนวันหยุดวันนี้นะครับ ไม่ได้มีข่าวสารมาแจ้งเพิ่มเติมนะครับ แต่จะเป็นการพูดคุยนะครับถึงแนวโน้มมาตรการนะครับที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับ ทุกท่านครับ วันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง มีนานะครับ เป็นวันที่ครม.นั้นจะมีการคาดการณ์กันว่านะครับ ครม.จะพิจารณามาตรการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าครองชีพนะครับ จากภาวะราคาพลังงานผันผวน แล้วก็สินค้าราคาแพงนะครับ ซึ่งเอ่อเมื่อติดตามข่าวสารมาเรื่อยๆ เราจะพบว่าสิ่งที่ควบคู่กันมาก็คือความคาดหวังของภาคประชาชนนะครับ ที่จะให้มีการต่อขยายโครงการคนละครึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเงินในเฟสสี่ หรือเป็นการเปิดใหม่เฟสห้าก็ตามนะครับ ก็มาพร้อมกันเพราะว่าคนละครึ่งนั้นถือว่าเป็นมาตรการที่สามารถช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพได้อยู่แล้วอย่างชัดเจนนะครับ ฉะนั้นแล้วคลิปนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ ข้อมูลจากการที่ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์นะครับ ท่านปลัดกระทรวงการคลังนะครับ ถึงการประชุมครม.ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ สรุปก็คือวันอังคารที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็ในแต่ละฝากฝั่งของหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังกระทรวงพลังงาน ก็จะมีการนำเสนอเรื่องเข้าครม.ในประเด็นนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งประเด็นของการช่วยเหลือโดยตรงในเรื่องของราคาพลังงาน และก็ยังมีมาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพต่างๆที่เกี่ยวข้อง รายละเอียดนั้นไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามไม่สามารถมีใครบอกได้ณวันนี้นะครับ มีเพียงแหล่งข่าวนะครับที่ผมได้นำเสนอก่อนหน้านี้นะครับว่ามีทั้งหมด ห้า มาตรการนะครับ อันนั้นเป็นแหล่งข่าวจากศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีนะครับ มีการนำเสนอข้อมูลว่าที่หารือกันอยู่มี ห้า เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือจะช่วยวงเงินค่าแก๊สนะครับในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจากเดิม สี่สิบห้า บาททุก สาม เดือนเป็น หนึ่งร้อย บาททุก สาม เดือน สอง จะช่วยเหลือค่าแก๊สให้กับผู้ประกอบการร้านค้าที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งที่จำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม สาม จะเป็นการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าโดยภาพรวม สี่ จะช่วยเหลือราคาน้ำมันเบนซินเฉพาะกลุ่มของมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วก็ ห้า จะขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้ตรึงราคาก๊าซ เอ็น จี วี นะครับ นี่คือ ห้า มาตรการที่เป็นแหล่งข่าวเฉยๆนะครับ ท้ายที่สุดแล้วจะอนุมัติหรือไม่ก็ต้องรออีกทีหนึ่ง ฉะนั้นก็คาดว่า ห้า เรื่องนี้ก็คือเรื่องที่จะเข้าครม.ด้วย รวมไปถึงโครงการคนละครึ่งนะครับ ตลอดเวลานะครับ ตั้งแต่มีเฟสสี่มานะครับ ช่วงเดือนมีนาคมเป็นช่วงที่ หลายๆท่านกำลังสนใจแล้วก็สอบถามมาตลอดว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นั้นเงินมันหมดเร็วไปนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทตั้งแต่กุมภาส่วนใหญ่ก็หมดกันแล้วหรือไม่ก็เกือบหมดแล้วคนที่เป็นรายใหม่เริ่มใช้นะครับช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็ก็เริ่มใช้แล้วบางคนก็อาจจะใช้ใกล้หมดแล้ว เกิดกระแสเรียกร้องมาตลอดว่าควรจะมีการเพิ่มเงินหรืออย่างน้อยนะครับก็อาจจะเปิดเฟสใหม่นะครับ ก็ต้องขอ ขอแจ้ง ตามตรงนะครับว่า ข่าวสารนั้นกลับไปกลับมาตลอดนะครับว่า บ้างก็ว่าจะไม่มีอีกแล้วบ้างก็ว่ายังไม่พิจารณาบ้างก็ว่ามีความเป็นไปได้นะครับอย่างแหล่งข่าวล่าสุดในวันนี้ อ้างอิงจาก สำนักข่าวต่างๆนะครับ ที่ลงข่าวเมื่อวานนี้ก็เริ่มพูดถึงว่าก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะกลับมาทีนี้ ผมจะขอนำเสนอข้อเท็จจริงบางอย่างนะครับที่เกิดขึ้น เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือว่า สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นกระทรวงการคลังของประเทศไทยนั้นเข้าร่วมการประชุมนะครับในระดับนานาชาติที่เป็น กระทรวงการคลังด้วยกันในภูมิภาคนะครับเป็นระดับ อาเซียนนะครับแล้วในการประชุมนั้นนะครับฝั่งของรัฐบาลไทยโดยกระทรวงการคลังเองก็นำเสนอความสำเร็จของโครงการคนละครึ่ง ว่าเป็นการส่งเสริม การใช้เงินทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นการช่วยเหลือประชาชนอย่าง ตรงกลุ่มแล้วก็มีประโยชน์มีประสิทธิภาพเพราะว่าประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างมาก ในฝากฝั่งของกระทรวงการคลังเองนะครับ ก็มีความพร้อมอยู่แล้วนะครับที่หรือมีความเห็นด้วยอยู่แล้วที่จะให้มีโครงการคนละครึ่งต่อไปถ้าหากว่ามีความจำเป็นทีนี้อะไรเป็นการตัดสินว่าคนละครึ่งนั้นจำเป็นต้องกลับมาหรือไม่ นะครับก็อยู่ที่หลักการตรงที่ว่า ในภาวะเศรษฐกิจปกติ นะครับภาครัฐจะแทรกแซงน้อยนะครับเพราะว่าภาคเอกชนภาคครัวเรือนก็จะมีกำลังซื้อนะครับจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนในเศรษฐกิจแต่เมื่อใดก็ตามที่เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะไม่ปกติ ก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่นช่วงโควิดนะครับ กำลังซื้อภาคประชาชนภาคธุรกิจนะครับอ่อนแอหมด แต่ภาครัฐนั้นยังมีกำลังอยู่เพราะว่าสามารถที่จะจัดเก็บรายได้แล้วเอามาใช้จ่ายการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐนั้นเป็นกฎหมายฉะนั้นแล้ว ไม่ว่ารายได้ของฝั่งประชาชนหรือเอกชนจะลดลงอย่างน้อยภาครัฐก็ยังมีรายได้ไม่ขาดตอนแม้จะลดลงบ้างจากการจัดเก็บ แต่ก็ยังสามารถที่จะกู้เงินได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะบริหารจัดการงบประมาณที่มีอยู่ ฉะนั้นแล้ว ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจแบบนี้ก็คือเศรษฐกิจไม่ปกตินั้น คนละครึ่งก็เป็นตัวอย่างของความสำเร็จนะครับที่ ภาครัฐนั้นนำเม็ดเงินของภาครัฐนะครับกลับคืนสู่เศรษฐกิจให้กับประชาชนให้กับภาคธุรกิจนะครับปัญหามีอยู่เรื่องเดียวตรงที่ว่าการที่คนละครึ่งจะกลับมาเป็นเฟสห้าหรือไม่นั้น ก็อยู่แค่การประเมินที่ว่า เศรษฐกิจปี หกห้า นั้นนะครับช่วงครึ่งปีหลัง จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วหรือยังถ้าหากว่ามีความชัดเจนว่าเศรษฐกิจจะยังไม่กลับมาปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างน้อยก็คือไม่สามารถที่จะเดินต่อได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามภาครัฐต้องมีมาตรการต่อเนื่องแน่นอนและคนละครึ่งก็เป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะกลับมาอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่า รัฐบาลมีการประเมินว่าเศรษฐกิจกำลังจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเช่นอาจจะมีการท่องเที่ยวกลับคืนมานะครับการจับจ่ายใช้สอยในประเทศเริ่มฟื้นตัวดีขึ้น ในช่วงนั้นภาครัฐก็อาจจะดูว่าอาจจะไม่จำเป็นแล้วที่จะเข้าไป ร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นไปได้ ฉะนั้นแล้วไม่ใช่ว่าโครงการคนละครึ่งไม่ดีหรือรัฐบาลไม่มีเงินนะครับเพราะว่ากระทรวงการคลังย้ำนะครับในช่วงหลังๆนั้นย้ำหลายครั้งมากนะครับว่า เม็ดเงินมีเพียงพอที่จะทำโครงการคนละครึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินที่กู้มา สองครั้งรวมกันก็คือหนึ่งล้านห้าแสนล้านหรืองบประมาณปกติที่เป็นงบกลางงบฉุกเฉินอะไรก็ยังมีอยู่ฉะนั้นแล้วกระทรวงการคลังเน้นย้ำว่าเงินมีพออยู่ที่รัฐบาลแล้วล่ะครับว่าจะประเมินว่า เศรษฐกิจนั้นกลับเข้าสู่ภาวะฟื้นตัวหรือยังนะครับถ้าหากว่าคิดว่าฟื้นตัวแล้วก็แปลว่าคนละครึ่งไม่ต้องมาแต่ถ้าหากว่ายังแย่อยู่ก็แปลว่าคนละครึ่งจำเป็นต้องมาอีกนะครับก็เหลือเพียงแค่นี้คำตอบทั้งหมดนั้นก็คือ จะอยู่ในวันประชุมครม.นะครับในวันอังคารที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าวันอังคารที่ยี่สิบสองนี้จะมีการตัดสินเรื่องโครงการคนละครึ่งนะครับแต่ว่าวันอังคารที่ยี่สิบสองนั้นจะมีมาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพแน่นอนเพราะว่าภาวะสินค้าราคาแพงนั้นเป็นวาระเร่งด่วนนะครับจริงๆต้องต้องออกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนี่คือก็ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะต้องรีบแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้ว แน่นอนครับก็เป็นไปได้หมดนะครับมาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพก็อาจจะมีคนละครึ่งเลยก็ได้ถ้าหากว่ารัฐบาลเห็นว่าสมควรที่จะนำเอาคนละครึ่งนะครับมาต่อเนื่องนะครับก็ตามข้อเท็จจริงครับคนละครึ่งหลายคนใช้เกือบหมดแล้วหลายคนใช้หมดแล้วด้วยนะครับ แล้วก็เป็นมาตรการที่ทุกคนก็รอคอยอยู่แล้วทุกคนพร้อมที่จะเข้าร่วมอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้ว ในวันนี้นะครับสิ่งที่ผม นำมาแจ้งนะครับก็คงเป็นเงื่อนไขว่ารัฐบาลเขารอดูอะไรเขาพิจารณาอะไรนะครับในเรื่องของทำไมคนละครึ่งจะมาหรือไม่มานะครับก็เป็นเรื่องของการดูภาวะเศรษฐกิจว่าจะฟื้นหรือยังเท่านั้นเองนะครับ และนี่คือ แนวคิดทั้งหมดที่ผมจะนำมาเสนอนะครับในค่ำของคืนวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปนะครับ ก็รอข่าวนะครับวันอังคารที่ยี่สิบสองมีนาการประชุมครม.นะครับแล้วก็ แน่นอนครับทุกครั้งที่มีคนละครึ่งท่านจะสังเกตว่าฝั่งของบัตรสวัสดิการก็จะมีการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อด้วยนะครับในช่วงนี้มีกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่เคยอยู่ในโครงการในปีที่แล้วนะครับก็ถูกยืมเอาฐานข้อมูลมาเติมเงินเข้าบัตรประชาชนต่อเนื่องมาทุกครั้งที่มีโครงการคนละครึ่งทุกๆเฟสที่ผ่านมาฉะนั้นแล้วถ้าหากว่ามีคนละครึ่งก็มีแนวโน้มว่าบัตรสวัสดิการก็จะมีเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้ามาเพราะมันควบคู่กันนะครับทุกครั้งที่มีคนละครึ่งมีเงินเพิ่มกำลังซื้อนั่นเองนะครับ หลังจากนี้นะครับมาตรการอื่นๆนะครับก็คงหนีไม่พ้นนะครับมาตรการเหล่านี้นะครับนอกจากนั้นก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเช่นการจ่ายเงินเยียวยานะครับการจ่ายเงินที่เป็นลักษณะเงินให้เปล่าก็มีความเป็นไปได้น้อยนะครับแต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นมาตรการที่ประชาชนต้องการมากที่สุดนะครับฉะนั้นรัฐบาลก็คงต้องนำไป ไปชั่งน้ำหนักทั้งหมดในเรื่องของความจำเป็นนะครับว่า จะช่วยนะครับประชาชนนะครับแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็จะทำอย่างไรให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นการพูดคุยนะครับอาจจะไม่ได้มีข่าวสารมาตรการอะไรเพิ่มเติมแต่แหล่งข่าวนะครับทั้งหมดผมจะนำมาใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นการที่ปลัดกระทรวงการคลังล่าสุดเมื่อวานนี้ก็บอกว่ากำลังพิจารณาคนละครึ่งเฟสห้าอยู่ไม่ได้ตัดทิ้งออกไป นะครับหรือแม้กระทั่งมาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพที่จะเข้าครม.ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ก็มีแหล่งข่าวเช่นเดียวกันผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ